พ่อขายอยู่
สวัสดีครับ ชมบรรยากาศตอนเย็นครับ วันที่ 4 เดือนกุมภาพันธ์ครับมื้อนี้เราอยู่ร้านปลาหมึกพี่น้อง
ค่ะ
ร้านปลาหมึกแอนร้านไก่ทอดโอ้นี่ครับสุดยอดครับพี่น้อง นี่ครับ ไทยบ่ได้ครับ <laughs> น้ำเปลา อ่ะนี่ครับร้านเจออนนะครับไก่ทอดตั๊กแตนทอดพี่น้อง บรรยากาศยามเย็นครับพาชมแสงสีเสียงอุบลสายัณห์ซาวด์ครับ แล้วได้จากเดี๋ยวสิย่างมาหาผู้สาวอยู่ อันมึกย่างขายไม่เท่าไหร่ครับ
ไม้ละ10ค่ะ10แถมหนึ่งค่ะ
คนขายเลยครับ
แถมไม่ค่ะก็ได้ค่ะ
โอ้คือดีเทนอ เพิ่นจะได้ลูกอยู่ดอกครับ ลูกชายบ่ครับลูกปืนบัวเพิ่นครับ นี่ครับ
แค่เป็นก็ได้
นี่ครับเติมครับเติมทานครับ มื้อแรกครับปลาหมึกแถวข้าวโพดครับ อาครับว่าช่วงบรรยากาศแสงสีเสียงครับกำลังซาวเช็คครับ ชมครับ โอ้ไฟวูบวาบวูบวาบแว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 บพี่น้องครับ นะครับ ทางนี้ครับ หลายเลยครับ สนุกครับมีแนวครับ อาหารการกินครับอาหาร ครับช่วงนี้ครับกำลังโชว์ครับ เทสระบบเสียงเรียบร้อยครับซาวเช็คว่าหันครับ อันนี้กำลังเทสระบบแสงสีเสียงเนาะ ครับ โอ้มาเลยครับ ครับ สุดยอดโอ้โห สุดยอดครับ อ่ะ ขาง่วงวะครับครับผมใส่สี ไอ้มือมีกว่าไป
นั่งครับมันไปอาบน้ำ
ไปอาบน้ำครับ
ครับ มันไปสูบอยู่
ครับนะครับหลังจากลง YouTube พี่น้อง ไป เจ้าจักถอหนึ่งวะ เราใส่แว่นตาเรามีเสียงสีเลยเจ้าจักเราบ่ เจ้าจักเราอยู่บ่พะแง่หนึ่งเอ้าสวัสดีเฮียหมู ว่าจะใส่ทางไหวมื้อนี้ เฮ้ยเอาเงินไปซื้อกาแฟสักสองป๋องได้แล้ว ประทับใจมากๆครับพี่ไส้ครับภาคหนังให้ฟังมื้อนี้ครับ เฮียหมูหนุ่มพระเดชจอยครับ จะพาไปเบิ่งด้านหลังเวทีครับ โอ้นี่ครับอาจารย์ก็ตีเฮา นี่ครับธีรพงศ์มิวสิกครับ โป่ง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  ว้า เบิ่งผู้สาวหางเครื่องครับ โอ้ สวัสดีครับ หมอลำเกินวิถีชัยครับ เพิ่นกำลังเปลี่ยนโฉมครับพี่น้องครับ นี่ครับ ครับ นะครับ คุณพี่แก้มนภาครับ ครับ ครับผม นี่ครับ สังทอง ประเวทเป็นเงาะ เด็กมาเป็นสังทอง
ประเวทเป็นเงาะ เด็กมาเป็นทุเรียน
<laughs> 2 โลได้ สวัสดีทีมงานเทวาแดนนะครับ สวัสดีพี่แพนครับ นี่ครับ แดนอุบล บ่มีเวียก เป็นนั่น เป็นแอดมิน โอ้ แอดมินเนี่ยพ่อใหญ่หัวหงอก เราบ่มีเวลา ต้องถ่ายที่นะครับ
เราไปกินเหล้าบ่
<laughs> บ่ เราอยู่หั่น เราบ่มีเวลา ผมเลยเป็นแอดมินให้ครับ บ่ได้ใช้เงินเดือนนำเราหรอกครับ แค่อยู่ซื่อๆ โอ้ ผมมาหาเอฟซีผู้หนึ่งเพิ่นมาไปครับ พี่แหลครับ พี่แหลมาแล้วบ่ครับ พี่แหลวะ โอ้ พี่แหลบ่อยู่ พี่แหลไปทำธุระ ขออนุญาตไปครับผม หาเบิ่งรอบด้านเวทีครับ เอ้า เอฟซีพี่แหลครับ อุ้ย น่าคือน่ารักแท้ครับ อี ครับ กล้องผมเป็นสั่นลงไปครับ บ่มีว่าคือเอาอาจารย์ มาเฮาเล่นเอาวี สวัสดีอาจารย์ครับ ธีรพงษ์เดอะแบนด์วันนี้นะครับ จากยโสธรครับ สุดยอดมากครับ โอ้ อาจารย์กินยังมากครับ คือพี่นี่ครับ เบิ่งนี่กำลังสวดออกครับ ครับ สุดยอดอาจารย์มือกลองครับ น้อยๆนี่เหยียบกระเดื่องทับทับ สุดยอดครับ บรรยากาศด้านหลังเวทีครับ โอ้ เดี๋ยวไปหน้าด้านเวทีครับ โอ้ ด้านหน้า เอาเฮียโทน ได้เลขตัวใดไอ้ <laughs> ครับ สุดยอด โอ้ อาจารย์เรามาฟังดีนะครับพี่น้อง โอ้ย เป็นยังไงเนาะ โอ้ ดาราพ้อกันครับ ว้าย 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 อ้าย เอาเสียงขึ้นได้
อ้าย เจ้ามิกไฟม่วนแฮงอ้าย
แม่นี่เจ้า มิกไฟม่วนอีหลี มิกไฟม่วนอีหลี ครับ เอาเปิดเบิ่ง เอาเปิดเบิ่ง เปิด ครับ มาเบิ่งอาจารย์เต๋าเฮ็ดไฟครับ ติดไฟ
ติดไฟอยู่ อ้าย เจ้ามิกไฟม่วนแฮงอ้าย
ครับ มาเบิ่งติดไฟ ปูเหงาคนไปครับ คำเสาครับ คำเสา คำเสา ครับเสา เอาอัน
กับฝากตอน
หมูหมูมาไปเบิ่งกับคุณอาจารย์
จากใจน้องสาว
เลื่อมตาครับ เลื่อมตา
ลองเบิ่งมันมีบ่ครับ หมูหมูมาไหม
มีครับ
เฮ็ดให้เบิ่งครับ เอาครับ หมูหมู เมื่อวานเฮาก็ได้คอนเทนต์หมูหมูมา
ขอบพระคุณสำนักงานหมอลำค่ะ สำนักงานหมอลำดี สำนักงานหมอลำดัง
โอ้ สุดยอดเลยครับอาจารย์ อันเล่นเล่นเล่นไฟยังอาจารย์ เล่นเล่นไฟยังครับ
ไฟเดียงครับ ไฟเดียง
ว้าย ไฟทำไมใกล้เลย ยันถึงเที่ยงเลย
ขอบพระคุณนาแก
นี่ครับ โอ้ ปีนี้คำเสาบ่ได้บอร์ดใหม่พี่น้อง ดีครับ ดิจิตอลเลย หลังจากเขาใส่อนาล็อกมาโดนแล้ว ไฟหมู่มาก็เฮ็ดเป็นหน่อยเนาะ อันเฒ่ามือมีของงอกเรามาไป มาเนาะ เรามีเสียงจังซี่เด้ สุดยอด สุดยอดเนาะ ถ้าเรามาบอกไปหาอันกระเทยหลังฮ้านเด้อ
ยังจำได้
พี่น้องครับ ชมครับ แสงสีเสียงอลังการแน่นอนครับ mini 14 ออนทัวร์ครับ เดือนหน้าเขาข่าวว่าสิเฮ็ดเป็นหยังเกาะ F หยังเกาะ
F1
F หยังครับ
F1
F1 ครับ เป็น F1 นะครับ รับรองว่าแสงสีอลังการครับพี่น้อง โอ้ บักม่วง อาจารย์นิน จะกินบักส้มบ่ แสดงเมียน้อยจะมีลูกไอ้ดิ นี่ครับพี่น้อง วันนี้ไลฟ์สดผ่านเพจอุบลสายัณห์ซาวด์ 1997 ครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันแล้วกันครับ กดกระดิ่งติดตามด้วยในช่อง YouTube สายัณห์ ทองสวัสดิ์ด้วยนะครับ พ้อกันคลิปหน้าครับพี่น้องครับ อาจารย์ ปิดคลิปไปนะ แก้ว แก้ว แก้ว
น้องครับ สวัสดี